อะไรน่ากลัวจังเลย
ถ้าเทียบกับที่นู่นนะที่บ้าน <laughs> ที่บ้านของ สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาว GN go travel เนาะ แล้วก็เพจ ไปแคมป์กัน วันนี้ เรามากันที่ หาด นพรัตน์ธาราภิรมย์ใช่ไหม ใช่ปะวะ <laughs> อ๋อ ไม่ใช่ หาด eod
Okay.
หาด eod ที่ใครหลายๆคนมักจะเรียกหาด EDM นะ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์คนค่อนข้างจะเยอะมาก เพราะว่ามันใกล้กรุงเทพอ่ะ ขับรถแป๊บเดียว อยู่ในเขต สนามบินอู่ตะเภานะครับ วันนี้ก็ ค่อนข้างจะ คนไม่เยอะเนาะ มีอยู่แค่ 3ครอบครัว มีอยู่3ครอบครัว แถวนี้มี บริการหมูกระทะนะคะ มีเบอร์โทรพร้อมนี่ ใคร ไม่สะดวกทำ กับข้าวก็ โทรสั่งกันได้นะ นี่มีเบอร์โทรติดให้พร้อม ที่หาด eod วันนี้วันธรรมดา คนค่อนข้างจะ บางตานิดนึง แต่ถ้าเป็น ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่ ก็ น่าจะเยอะอยู่พอสมควรแหละ ถ้าใครชอบความเงียบสงบก็หรือต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับ ก็แนะนำให้มาวันธรรมดานะ บรรยากาศดีมาก ลานกางเต็นท์เขา อยู่ใต้แนวสน ทั้งหมดเลยเนาะ ข้างหน้าก็จะเป็นร้านค้านะครับ แต่ว่าตอนนี้ปิดอยู่ เดี๋ยวเขาคงจะเปิดตอนเย็นๆค่ำๆเนาะ แล้วก็ เสาร์อาทิตย์ก็คงจะเปิดกลางวันทั้งวัน ถ้าใครมากางเต็นท์ก็เขาจะมีจุด นะครับ เห็นไหม ตรงนู้น เป็นออฟฟิศนะครับ ออฟฟิศสำหรับติดต่อ ลานกางเต็นท์ แต่ถ้าใคร ยังไม่ได้ติดต่อก็ กางก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยว ตอนเย็นๆนะครับ เย็นๆค่ำๆ จะมีน้องทหาร เขาจะมาเดินเก็บนะคะค่ากางเต็นท์ ก็ เต็นท์ละ200เนาะต่อคืน ก็โอเคอยู่ ก็ถือว่าคุ้มค่าครับ มี ห้องน้ำให้ มีไฟฟ้าให้ใช้เนาะ แต่ว่าต้องเอา นำปลั๊กพ่วงนะครับ ปลั๊กพ่วงมาต่อเอง ยาวสัก ปลั๊กยาวสัก 15-20 เมตร ก็น่าจะเพียงพอละ อันนี้ก็ข้างหน้าก็จะเป็นห้องน้ำที่เพิ่งสร้างขึ้นใหม่เนาะ เพราะว่าคราวที่แล้วมายังไม่มีนะ ยังไม่มี เมื่อก่อนตรงนี้เป็นที่ทิ้งขยะที่เขา ทำไว้สำหรับทิ้งขยะเนาะ แต่ว่า ช่วงหลังนี่คน นักท่องเที่ยวนิยมนะคะ นิยมมา กันเยอะมากเลย ก็เลยมีการก่อสร้างห้องน้ำเพิ่มเติม เห็นไหม มี แยกไว้เลยสุขาหญิงอาบน้ำหญิง ครับ ส่วนของผู้ชายก็จะเป็นที่อาบน้ำแบบนี้เนาะโอเพน <laughs> แล้วห้องน้ำเก่าก็ยังอยู่เนาะ ห้องน้ำเก่าห้องอาบน้ำเก่าก็ยังอยู่ ฝั่งนู้นก็จะเป็นบ้านพักเนาะบ้านพัก มี บ้านพักให้ เหมาะสำหรับคนที่ไม่สะดวกนอนเต็นท์นะครับ ก็ มีบ้านพักให้นอนเหมือนกัน ก็ติดต่อได้ที่ออฟฟิศ ที่แนะนำไปเมื่อกี้ ตอนนี้ค่อนข้างร้อนมากเลย เดี๋ยวต่อกลับไปที่ เต็นท์เราดีกว่า